เอามาน้องมาเอามาน้องมาพี่จะพาเที่ยวบุญเดือนสามเชิญเถิดละเชิญแม่คนงามเชิญเถิดละเชิญแม่คนงามเที่ยวบุญเดือนสามเดือนสามสามคำพอดีบุญประเพณีของเผ่าผู้ไทย มาไวไวเด้อทานมารวมงานบุญที่ยิ่งใหญ่เช้าผู้ไทยกะละแม่นใหญ่น้อยใหญ่น้อยเอ้ยใหญ่น้อยใหญ่น้อยยังคอยท่าแม่นรับรองเสียงกลองดังมาแต่ไกล เสียงแคนดังมาแต่ไกลเข้าฟ้อนผู้ไทยละเริ่มไกลเข้ามาถ้าฟ้อนละสวยงามบาตาถ้ารำละสวยงามบาตาทั้งลำพญาพามวลเข้ากันช่วยเติมสีสันละงานบุญบ้านเฮาเสียงของยาวเอานั่นจังหวะมันมันละถึงสิ่งถึงยาวพวกผู้สาวนอละแม่นผู้เฒ่า เฮานั้นละแม่นมวนหลายลวดลายเป็นตาอ่อนซ้อนลวดลายเป็นตาอ่อนซ้อนละจังหวะท่าฟ้อนละอ่อนซ้อนอีหลีเชิญเธอละเชิญแม่คนดีเชิญเธอละเชิญแม่คนดีเที่ยวประเพณีที่ดีของเฮาผมขอเชิญเด้อเจ้าไทยเฮาก็ละแม่น้อยใหญ่ ไทยเฮาก็ละแม่น้อยใหญ่สาวผู้ไทยมีแต่ผู้โกโก้โกโก้เอ้ยโกโก้โกโก้ชูฟอนอ่อนอีหลีเอามาละมามามาสีเอามาละมามามาสีมาดูของดีที่ถิ่นผู้ไทยคำพูนละนั้นงามวิไล คำพูนละนั้นงามวิไลถ้าใครได้ไปจะติดใจทุกคนแดนคำพูนงามลำดินดำกะละแม่น้ำซุ่มดินดำกะละแม่น้ำซุ่มซุ่มผู้สาวนอละแม่นซ้ำน้อยใส่บ่อ้อยขึ้นจังแม่นงามมาฟังรำฟังร้องเป็นทำน้องละของเขาแต่เก่ามาชมงานไขประตูเรามาเบิ่งงานไขประตูเรา ซุ่มเจ้าเผ่าผู้ไทยของดีนั้นมีมากมาย ของดีนั้นมีมากมายสุดจะบรรยายให้แฟนได้ฟังมาดูละฮีดเก่าของหลังมาดูละฮีดเก่าของหลังช่างมีมนต์ขลังดังไปทั่วแดนเสียงแคนยังดังบ่สิ้นเสียงพิณยังดังบ่ลาลำพญาละผู้ไทยล้วนล้วน ล้วนล้วนเอ้ยล้วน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 มันมวนเจ้าเข้าใส่กันนี่แหละสวรรค์ละแดนดินถิ่นนี้บุญประเพณีละที่แสนยิ่งใหญ่ของชาวผู้ไทยไทยเฮาเอ่ย คำพูนเอ่ย ของดีนั้นมีมากมายของดีนั้นมีมากมายสุดจะบรรยายให้แฟนได้ฟังมาดูละฮีตเก่าของหลังมาดูละฮีตเก่าของหลังช่างมีมนต์ขลังดังไปทั่วแดนเสียงแคนยังดังบ่สิ้นเสียงพิณยังดังบ่ลาลำพญาละผู้ไทยล้วนล้วน ล้วนล้วนเอ้ยล้วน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 มันหมู่มวนเจ้าเข้าใส่กันนี่แหละสวรรค์ละแดนดินสิ่งนี้บุญประเพณีละที่แสนยิ่งใหญ่ของชาวผู้ไทยไทยเฮาเอ่ย คำพ้นเอ่ย